สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมรับฟังแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ มีแนวทางหวยฮานอยมาฝาก เพื่อนๆคือเก่านะครับผมกับเมื่อวานนี่ก็ บ่เข้านะครับ เข้าหลุดทั้งปกติ ทั้งพิเศษนะครับเนาะเข้าแต่ตัวเด่นแต่ว่าเป็นคู่ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกับมื้อนี้ก็หวังว่า จะมาให้แก้มือเนาะครับผมก็ ฮานอยพิเศษนะครับมื้อนี้ก็เด่นได้เด่น4กับ5นะครับแต่ว่าตามสูตรก็คือเน้น5นะครับผมก็คือ ว่าไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆเนาะ ฝากให้เพื่อนๆ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อบ่แม่น อาจารย์เนาะครับแต่ว่าเป็นคนมักคำนวณแล้วก็มักเล่นหวยนะครับก็ต้องบอกว่า มักค่อยตามนะครับผม ตรงใจค่อยจัดนะครับผมพิเศษมื้อนี้ก็ให้เน้นหานะครับตามสูตรแล้วก็จับคู่สิมี04 05นะครับเนาะ06แล้วก็14 15 16แล้วก็24 25 26นะครับชุดเต็มมื้อนี้ หวยก็สิ มื้อนี้หวยมันสูตรมันบ่ชนนะครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะหลายอย่าว่ากันเด้อครับ ก็คือตรงใจตัวใดค่อยจัดด้วยกันครับ เพราะว่าคนคำนวณก็ มื้อใดเข้าเน้นบางทีก็บ่ซื้อกันครับดวงบ่มีจังซี่นะ ก็คือ ฮานอยพิเศษ ชุดเน้นมื้อนี้ก็มี40 41นะครับแล้วก็50 51ก็คือเน้นไป4คู่นะครับเน้นที่50 51ครับผมก็ ส่วน มันมี การหลุดก็ย้อนว่ามันสูตรหลายๆสูตรมันบ่ชนกันเนาะครับเนาะก็มี ให้45 46กับ56นี่ คือเป็นตัวที่ มันบ่ชนกับหมู่เนาะครับเนาะก็เลยแบบ หวยมันก็ค่อนข้างหลายนะครับเพื่อนๆมักตัวใดก็ค่อยตามนะครับผมเนาะ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านมีหวยในใจอยู่เนาะก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผมบ่มักก็ เหมือนกันเนาะครับเนาะก็3ตัวมื้อนี้ก็เป็น541 542นะครับผมแล้วก็540แล้วก็640 641 642แล้วก็645นี่ครับประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ส่วนตัวของผมมื้อนี้มักเลข5ล่ะครับก็คือ เล่นก็สิเป็น541นะครับผมมื้อนี้ก็หวยอาจจะหลายเนาะครับเนาะมักตัวใดค่อยตามบ่มักก็ ขอให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ไว้ตัดสินใจในมื้อต่อๆไปนะครับเพื่อนๆเนาะ ให้ ใช้วิจารณญาณนะครับผมก็คือ นะครับกับ ส่วนปกติมื้อนี้นะครับผมปกติมื้อนี้ได้เด่น9กับ6นะครับ ตามสูตรก็เน้นไปที่9อันนี้มีตัวหนึ่งที่มันพิมพ์ผิดไปมีเลข8นำเนาะก็ขอโทษขออภัย เพื่อนๆนะครับ ก็ มื้อนี้เน้น เลข9กับเลข6นะครับเพื่อนๆเน้นไปที่9ก็คือส่วนจับคู่ก็สิมี96 97นะครับ แล้วก็86 87 92 93แล้วก็82 83 62 63 72 73นี่บ่ มื้อนี้หวยมันบ่ชนครับเพื่อนๆมันออกมาค่อนข้างหลายโตแฮงทั้งสองหวยฮานอยเลยครับจริงๆมันมี06 07อีกนะครับผม ที่บ่ ที่พิมพ์ตกไปในนี้นะครับผม มาเบิ่งชุดเน้นครับก็เป็น ผมยังเน้นเก้าอยู่ครับ96 79นะครับ69 79เนาะแล้วก็06 07นี่ครับ6กับ9นี่เป็นชุดเน้นไปมื้อนี้นะครับชุดรองนี่เป็น62 63นะครับก็ ให้เพื่อนๆใส่วิจารณญาณเบิ่งเนาะครับเนาะ มักค่อยตามครับผมย้ำคือย้ำนี่ยันมันบ่เข้าก็สิว่าโอ้ยหวยหลายก็บ่เข้าจังซี่ ย่านถือว่าอยู่ครับผมแต่ว่าก็อยากแบ่งปันให้เบิ่งให้ชมนะครับ บางมื้อมันก็มีเข้ามีหยังเนาะถ้าดวงเฮา มีก็อาจสิเข้านะครับเพื่อนๆก็มี3ตัวของฮานอยปกติมื้อนี้ก็คือ696นะครับ697 606 607ครับมื้อนี้ก็คิดว่า ลึกๆน่าจะมีนะครับผมก็ มื้อนี้ก็มีแนวทาง มาฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ก็มักค่อยตามตรงใจค่อยจัดนะครับเพื่อนๆขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ในเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม